สวัสดี เราท่านทั้งหลาย คนเราที่เกิดมาในโลกนี้ ทุกคนหวังว่าชีวิตของเราจะสำเร็จ ทุกคนหวังว่าต้องการอยากจะได้ความสุขที่ยอดเยี่ยม ทุกคนหวังว่าต้องการอยากจะให้เป็นไปตามที่ว่าเราต้องการ แต่ว่าเมื่อพูดถึงความจริงแล้ว ก็ไม่มีใครสำเร็จได้กี่คน ต้องการที่ต้องการความสุขก็ไม่ได้สมความตั้งใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะเหตุที่ว่าพวกเรายังเข้าใจคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่แจ่มแจ้ง และเราก็ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเต็มที่ แม้ว่าบางองค์บางท่านอาจจะเข้าไปอยู่ในป่า บางองค์บางท่านก็อาจจะอยู่ในเมือง บางองค์บางท่านก็คงจะอยู่ทั่วๆไป ท่านเหล่านั้นก็หาได้ประสบความสำเร็จสมความตั้งใจไม่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราพิจารณา ไปถึงประวัติหรือพิจารณาไปถึง ท่าน พระอรหันต์ทั้งหลาย ตลอดถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องมีอดีต ในอดีตนั้นเคยได้สร้าง สร้างพลังจิต สร้างความถูกต้อง สร้างสมาธิ สร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นแก่นสาร คำว่าเป็นแก่นสารนั้นก็เรียกว่าสาระ สารธรรมเรียกว่าธรรมที่เป็นแก่นสาร และท่านทั้งหลายเหล่านั้น ก็ได้สร้างสิ่งที่เป็นแก่นสาร พระพุทธเจ้าก็ปรารถนาพระโพธิญาณ พระอรหันตสาวกทั้งหลายก็ได้บำเพ็ญสมาธิภาวนา มาด้วยกันทั้งนั้น ทีนี้สมาธิเนี่ย คนเขาก็ไม่ค่อยจะรู้จักว่าทำสมาธิมุ่งหมายทำเอาอะไร ก็เพียงแต่ว่าคิดว่าทำสมาธิให้เกิดความสุขแล้วเป็นใช้ได้ ความความจริงแล้วการทำสมาธินี่เขาต้องการพลังจิต พลังจิตนี้เป็นตัวแปรที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงสร้างพลังจิตมาในถึงสี่สองไขแสนกัป สาวกทั้งหลายก็สร้าง พลังจิตมาด้วยกันทั้งนั้น เมื่อมาถึงปัจจุบันชาติ พลังจิตเหล่านั้นได้ส่งผล ให้ท่านสำเร็จเป็นพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ อย่างไรก็ตามเราท่านทั้งหลาย เราอยู่ในปัจจุบันนี้คืออนาคต หมายความว่าเราต้องสร้าง สร้างพลังจิต ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงถึงสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธินั่นคือสมาธิหนทางกลางที่สามารถ สร้างพลังจิตได้การสร้างพลังจิตนั้น ถ้าหากว่าเราทำไม่เป็น มันก็เลยกลายเป็นสร้างพลังจิตมาก็สูบกินพลังจิตหมดไป เลยก็ไม่ได้ ไม่ได้ผลสักทีคือไม่ได้มีการสะสม ที่แท้จริงเอาไว้ เพราะฉะนั้นการที่เรา จะพยายามที่จะ ทำ สิ่งที่จะเป็นปัจจัยต่อไปในเบื้องหน้า ก็จะต้องรู้จักว่าเราจะทำอย่างไร พระองค์ได้ทรงแสดงสัมมาสมาธิที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ข้อปฏิบัติที่เป็นหนทางกลาง เพราะฉะนั้นสัมมาสมาธินี่ท่านหมายเอาถึงว่าพยายามทำฌานที่หนึ่งสองสามสี่ให้ปรากฏ แล้วก็พยายามทำไปเรื่อย ก็สามารถสะสมพลังจิตได้ เมื่อสะสมพลังจิตได้แล้ว อย่าว่าแต่ไปในอนาคตเลย แม้แต่อยู่ในปัจจุบันชาตินี้ก็จะมองเห็นความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้น เพราะว่าการสร้างพลังจิตให้มากนั้นเท่ากันกับว่าสร้างอิทธิพลในสิ่งที่จะทำให้เกิดความสำเร็จ เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ควรที่จะต้องแสวงหาสมาสมาธิ ท่านทั้งหลาย สมาธินั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ว่าบางคนบางท่าน ก็ทำไม่ค่อยถูก เมื่อทำไม่ค่อยถูก ผลที่ออกมามันก็เลยไม่ชัดเจน แล้วก็ไม่แจ่มแจ้ง แล้วก็ได้ผลน้อยอะไรเหล่านี้ เพราะฉะนั้นต้องพากันรู้จัก เขาเรียกว่าใช้สติใช้ปัญญา สติปัญญาจะเกิดขึ้นนั้น ก็ต่อเมื่อ เราได้มาทำสมาธิในทางที่ถูกต้อง ก็เกิดสัมมาสติขึ้นอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายปัจจุบันชาตินี้ก็มีความสำคัญแก่ตัวของพวกเราทุกๆคน เราก็ไปพากันไปประมาท บางคนก็คิดว่ายังก่อน บางคนก็คิดว่า รออีกหน่อย บางคนก็คิดว่ามันยังไม่ถึงเวลา อะไรเหล่านี้เป็นอันว่าเป็นการแก้ตัวทั้งนั้น เราสามารถทำได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ เมื่อสามารถทำได้เมื่อสามารถที่จะทำสมาธิได้ทุกอย่างก็ สำเร็จให้แก่เราในเบื้องต้นแล้ว คนเราเมื่อเวลาที่จะไปไหนก็ตาม เมื่อเราขึ้นต้นทางแล้วจุดหมายปลายทางก็ก็ต้องเป็นของเรา เช่นเดียวกันกับเราต้องการที่จะพ้นทุกข์ต้องการอยากที่จะพบความสำเร็จ เราก็ต้อง ตั้งใจที่จะทำต้นทางให้เกิดขึ้น เมื่อทำต้นทางให้เกิดขึ้นมาได้แล้วเราก็ สร้างความหวังให้แก่ตนเอง ได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ แปดสิบ อาจจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นชีวิตของเราเนี่ยจะมีค่าเหลือประมาณสวัสดี
สาธุ